อาจารย์คะอาจารย์พ่อเลี้ยงช่วยหน่อยค่ะพอดีมีคนทวงว่าใช้เบอร์เสียชีวิตก็ไม่ดีขึ้นด้วยนะอาจารย์งานเงินก็ไม่ดีเงินก็ไม่เข้าความรักก็ไม่สมหวังให้อาจารย์เปลี่ยนเบอร์ให้หน่อยค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องให้เราเข้าใจอย่างนี้ก่อนเนาะนะครับพลังเบอร์เนี่ยนะครับมันมีอำนาจนะพลังเบอร์เนี่ยมันเป็นพลังเขาเรียกเป็นภาษาของจักรวาลมนุษย์เราเนี่ยมีภาษาเป็นภาษาพูดภาษาสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นเบอร์เนี่ยมันมีอิทธิพลกับชีวิตมากๆเลยนะคุณพิมเห็นไหมว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยการเขียนโค้ดเนี่ยหรือโทรศัพท์ที่เขาโทรหรือว่าเห็นหน้าจอกันหรือว่าอะไรแล้วแต่ที่ไร้ทรงไร้สายทุกอย่างเขาเขียนโค้ดด้วยพลังด้วยตัวเลขทั้งหมดเลยนะนั่นหมายความว่าตัวเลขมีอิทธิพลกับเรามาก เราเกิดมาเราก็ถูกกำกับด้วยตัวเลขเลยนะพอเกิดมาเขาก็จดเวลาเลยว่าเวลาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ชีวิตถูกกำกับด้วยตัวเลขหมดแต่หลายๆท่านลืมและละเลยมันไปจะเดินทางไปทำงานนัดหมายเพื่อนฝูงนัดหมายแฟนจะถูกกำกับด้วยตัวเลขทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยโบราณโบราณเนี่ยเขาก็เลยถือมากว่าเลขตัวเลขเนี่ยคือสิ่งที่เป็นมงคลกับเขาอย่างเช่นเขาจะเดินทางไปนู่นเขาต้องดูฤกษ์ดูยามว่าเลขต้องตกเลขอะไรตกยามอะไรเนี่ยมันสำคัญนะครับและตัวเลขเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนเข้าใจคำว่าเลขมงคลผิด
ค่ะ
ไปนะคือเลขมงคลในที่นี้ไม่ใช่คำว่าเลขสวยไม่ใช่ว่าใส่เลขแบบว่าเลขมงคลแบบว่า เก้าสามตัวเลยอย่างเงี้ยนะครับเก้าสามตัวใช่มันเป็นเลขสวยนะเก้าคือความเจริญแน่นอนละนะครับความคิดของคนไทยคิดแบบนั้นแต่เก้าเนี่ยมันไม่มีดวงดาวดวงดาวมันมีแค่เจ็ดวันนะดวงดาวเนี่ยให้รู้เลยว่ามีเจ็ดวันนะครับก็คืออาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เพราะฉะนั้นเจ็ดวันเนี่ยลักษณะของดวงดาวมันก็เป็นลักษณะแต่ละลักษณะอย่างดาวอาทิตย์ก็มีความเป็นผู้นำดาวอังคารดาวจันทร์ก็มีความมีเสน่ห์ดาวอังคารก็มีดาวความชนะดาวการต่อสู้ดาวพุธก็คือดาวการเจรจาดาวพฤหัสดาวความยุติธรรมดาวครูดาวศุกร์ก็ดาวของศิลปินศิลปะ ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ก็คือดาวของความอดทนและดาวพวกนี้อาทิตย์จันทร์อังคารก็ถูกกำกับด้วยตัวเลขอีกอาทิตย์ก็คือเลขหนึ่งจันทร์ก็คือเลขสองนะครับ อังคารก็คือเลขสามพุธก็คือเลขสี่พฤหัสก็คือเลขห้าศุกร์ก็คือเลขหกเสาร์ก็คือเลขเจ็ดและแปดก็คือพระราหูก็คือกลางคืนเก้าก็คือดาวเสริมธาตุอย่างที่บอกที่อาจารย์บอกว่าเลขเก้าถ้าอยู่รวมกับมันเองอ่ะมันไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้เลยมันต้องไปจับคู่กับเลขอื่นมันถึงจะมีพลังอย่างเบอร์ของคุณพีบอกว่าตำแหน่งความรักไม่สมหวังนั่นหมายความว่าในตำแหน่งท้ายสองตัวท้ายเขาเรียกตำแหน่งของความรักจะต้องมีเลขศูนย์หรือจะต้องมีเลขสองหรือจะต้องมีเลขเจ็ดเจ็ดสองเป็นคู่หย่าร้างเป็นคู่เสีย
ใช่ค่ะ มีเลขศูนย์ข้างหลังค่ะ
นั่นนะฮะศูนย์มันคือดาวมฤตยูดาวของการทำลายล้างดาวของการสูญสิ้นและดาวของการสูญเสียนะครับดาวของโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นการที่จะวางตัวเลขให้เป็นมงคลต้องวางให้ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันนั้นนั้นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าซื้อเลขมงคลตามเว็บไซต์มาแล้วนะครับเลขสวยอย่างเช่นอาทิตย์นะหกห้าหกสองสองหกอะไรเงี้ยหกห้าหกตองหกพยาวุธสามตัวเลขมันจะส่งอิทธิพลหมายว่าเลขไหนอยู่ในเบอร์ถือนั้นมากอิทธิพลของเลขนั้นก็มีพลังมากเพราะฉะนั้นเขาถึงกระจายพลังงานของคู่เลขเนี่ยให้มันมีความสมดุลเนี่ยเขาถึงเรียกว่าเลขมงคลอย่างเบอร์ของอาจารย์เห็นไหมสี่ห้าหกเบอร์อาจารย์เลยนะศูนย์แปดหกสี่ห้าหกเห็นไหมในหลักไตรลักษณ์ตำแหน่งครอบครัวสี่ห้าหกเป็นเลขสี่ห้าหกเลยนี่เลขเขาเรียกเลขมหาจักรพรรดินะสี่ห้าคือคู่บัณฑิตห้าหกคือคู่ราชาโชคเลขนี้คือเลขมหาจักรพรรดิเห็นไหมแล้วลงแล้วก็สี่ห้าหกปุ๊บสี่ขุนคลังสี่ขุนคลังก็มีหนึ่งเก้าเก้าหกนะเบอร์อาจารย์หนึ่งเก้าเก้าหกนี่คือสี่ขุนคลังหนึ่งเก้าอยู่ตำแหน่งการงานการเงินก็ทำให้เด่นให้ดังเก้าหกก็มีเสน่ห์มีเงินทองไหลมาเทมาเนี่ยเพราะฉะนั้นหลักศาสตร์พวกนี้นะครับมันเป็นศาสตร์เรื่องตัวเลขเพราะฉะนั้นต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับเป็นคนร้อยเรียงแล้วก็สอบดวงกันก่อนก่อนจะร้อยเรียงเบอร์มือถือไม่ใช่เราไปเดินเว็บไซต์เราไปซื้อไม่ใช่เราต้องสอบดวงกันก่อนสอบดวงว่าคุณเกิดวันอะไรมีพฤติกรรมอะไรชอบทำงานอะไรมีต้องการความรักแบบไหนต้องการครอบครัวแบบไหนนะครับอันนี้ฝากไว้ให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น
พิมพ์ขอให้อาจารย์เนี่ยร้อยเรียงเบอร์ให้ใหม่ได้เลยนะคะเอาปังๆปังๆเลยนะคะ
มาพูดถึงเรื่องการร้อยเรียงตัวเลข อาจารย์เนี่ยจะไม่เหมือนท่านอื่นๆนะคืออาจารย์ร้อยเรียงตัวเลขหลายๆท่านถามว่าเบอร์อาจารย์แพงไหมนะครับอาจารย์เนี่ยไม่รู้ว่าเบอร์แพงหรือไม่แพง แต่อาจารย์จะร้อยเรียงตามตัวเลขเนี่ยเพราะอาจารย์ไม่ใช่คนขายซิมนะครับอาจารย์ไม่ใช่นักขายซิมไม่ใช่นักค้ากำไร ต้องให้ทุกต้องให้ครูพิมพ์เข้าใจแบบนี้นะว่าอาจารย์ไม่ใช่นักค้ากำไร อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพลังเลขตัวเลขมงคลนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะให้ตั้งงบประมาณให้อาจารย์มาเลย อย่างเช่นครูพิมพ์อยากได้ขนาดไหนนะครูพิมพ์ก็ตั้งงบประมาณให้มานะครับอย่างเช่น งบประมาณการตั้งอ่ะมือนึงเนี่ยอาจารย์ก็จะร้อยเรียงให้ตามราคานั้น ก็เหมือนกับครูพิมพ์อยากใช้รถอ่ะเบอร์โทรก็เหมือนยานพาหนะใช้รถ วีออสนะใช้รถแคมรี่ใช้รถเบนซ์ใช้รถซุปเปอร์คาร์ก็แล้วแต่กำลังของเราเลยเราก็ตั้งตัวเลขออกมา อยากจะฝากครูพิมพ์ไว้เรื่องหนึ่งก็คือเบอร์โทรมันเป็นพลังงาน มันไม่มีแข้งมีขาไม่มีมันสมองนะฮะมันมีพลังงานเบอร์โทรมันเปรียบเสมือนแบตเตอรี่นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถ spark ด้วยตัวมันเองได้ มันจะต้องให้ตัวเราต้องเข้าไป spark กับมันเหมือนกับแบตเตอรี่เนี่ยนะครับมันเป็นเป็นพลังงานเสร็จปุ๊บเราถึงเอาไฟไปเสียบมันถึงพลังงานถึงจะออกเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นส่วนหนึ่งของเบอร์ด้วยการ spark ด้วยการลงมือทำและพลังนั้นถึงจะเกิด
ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์พ่อเลี้ยงสุดยอดเลยได้เบอร์สวยแล้วก็ลงมือทำใช่ไหมคะอาจารย์มีโปรโมชั่นไหมคะช่วงนี้
ถูกต้อง คืออาจารย์ไม่มีโปรโมชั่นนะก็คืออยากมีเขาเรียกว่ามีกำลังเท่าไหร่เอาที่ตัวเองสบายใจนะเบอร์มันมีหลายระดับมันมีเบอร์เกรด C เกรด D เกรด B เกรด A เกรด A บวกนะครับก็เหมือนที่อาจารย์เปรียบเทียบไปนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่อาจารย์ร้อยเรียงให้ลูกศิษย์อาจารย์เขาก็จะตั้งตั้งงบประมาณให้อาจารย์โดยแต่ละคนเนี่ยส่วนใหญ่จะของงบไม่เกินหนึ่งหมื่นเข้าไหวเท่านี้นั้นนะแต่ก็หลายคนบางคนก็ห้าหมื่นก็แล้วแต่แล้วแต่บุคคลว่าคนแล้วแต่คนเอาง่ายๆหมื่นหนึ่งห้าพันสามพันก็แล้วสุดแล้วแต่กำลังที่เราจะทำได้นะครับแล้วก็ก็ต้องยอมรับตามสภาพนั้นไปว่าได้เบอร์ราคานี้นะครับก็อาจจะเป็นเบอร์ที่ไม่ได้จดจำง่ายแต่คู่เลขก็ไม่ได้มีคู่เลขเสียอาจารย์วางวางเลขเนี่ยนะครับไม่มีคู่เลขเสียแล้วอาจารย์ก็วางตามทักษะเลขก็มีมีไม่มีเลขกาลกินีในในเบอร์ในเบอร์นั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ขอแค่ได้ยกหูมาโทรแล้วมาปรึกษาอาจารย์ได้นะครับท้ายที่สุดนี้นะครับอาจารย์ก็ขออำนวยอวยชัยทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับขอพลังอำนาจจงรวมกันเป็นคาระเป็นพระปัจจัยจงหนุนนำค้ำจุนนะครับให้ทุกๆท่านทุกๆคนเนี่ยสมปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาสิ่งไหนก็แล้วแต่นะสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไปด้วยชอบและประกอบไปด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุขอบคุณมากค่ะอาจารย์พ่อเลี้ยงชีวิตนี้ฉันให้เข่งปังๆแน่เลย